แล้วปุ๋ยนี้อย่าลืมนะครับแรงมากท่านต้องใส่น้ำยี่สิบ เวลาจะไปลดนะครับหนึ่งต่อยี่สิบท่องเอาไว้เลยเผลอเมื่อไหร่ต้นไม้ตายหมดเมื่อนั้น ท่านต้องเอา ปุ๋ยทองคำเนี่ยนะครับหนึ่งลิตรไปใส่น้ำสะอาดยี่สิบลิตร นี่ทำปุ๋ยโดยตรงเลยไม่ต้องมาผ่านบ่อ ปุ๋ยละแต่นี้ถ้ามีบ่อปุ๋ย บ่อทำน้ำปุ๋ยน้ำที่อย่างผมว่าทำจากไขมันก็ เอาไปหยอดไว้ที่นั่นบ้าง ใส่ที่นั่นบ้างแบ่งกัน รับรองครับเราจะได้ปุ๋ยอย่างดี มีคุณภาพครับแต่ถ้าท่านถามว่า มีอัตราส่วนเท่าไหร่ ผมตอบไม่ได้เพราะ ผมยังไม่ได้ให้ กระทรวงเกษตรเขา วิจัยครับ แต่รับรองครับปุ๋ยนี้สะอาดครับ ไม่สกปรก กลิ่นใช้ได้ครับไม่มีปัญหา วันนี้ผมถือว่าได้แนะนำ การทำบ่อดักไขมัน การทำบ่อหมักปุ๋ยน้ำ และการทำปุ๋ยทองคำให้ท่านแล้ว ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ